จังหวัดสมุทรปราการได้มีการจัดงานวันดินโลกปี 2566 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการจัดการดินและแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกค่ะ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงานวันดินโลกดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์เรือนจำกลางสมุทรปราการตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการจัดการดินและแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกสำหรับภายในงานก็มีการจัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัตินิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของดินพร้อมทั้งเชิดชูพระเกียรติยศในฐานะทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมและเป็นวาระในการกระตุ้นให้ทั่วโลกตระหนักในความสำคัญของทรัพยากรดินเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงทางอาหารและการขจัดความอดอยากหิวโหย
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรามีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นโดยมีเป้าหมายจัดในพื้นที่ที่มีปัญหาด้านการเกษตรมีการบริการวิชาการเกษตรทุกสาขาการสาธิตเพื่อส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรจัดนิทรรศการความรู้ทางการเกษตรเครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยปฏิบัติงานณจุดเดียวในรูปแบบให้บริการเคลื่อนที่โดยมีเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหัวสำโรงและตำบลใกล้เคียงของอำเภอแปลงยาวเข้าร่วมงานจำนวนกว่า100 คน ส่วนที่จังหวัดนครนายกครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนายสุภกินแวงชินเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวตำบลบ้านใหญ่ประจำปี 2566 หลังจากนั้นท่านผู้ว่าชมกิจกรรมการแสดงของนักเรียนและชาวบ้านตำบลบ้านใหญ่แล้วก็มอบประกาศนียบัตรเกษตรกรดีเด่น จากนั้นก็ได้ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวครับแล้วก็หาบข้าวฟาดข้าวนี่เป็นประเพณีแล้วก็วิธีการทำนาข้าวในแบบอย่างโบราณพร้อมกับชมนิทรรศการและการสาธิตผลิตภัณฑ์จากข้าวเพื่อเป็นการอนุรักษ์วิธีการทำนาแบบเก่าให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นสืบสานให้ลูกหลานชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวอันถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยให้คงอยู่กับเกษตรกรชาวตำบลบ้านใหญ่ต่อไปครับ
ส่วนที่จังหวัดตราดค่ะนายณรงค์เทพเสนารองผู้ราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2567 นาวนี้มีงาน Field Day at เขาระกำสำหรับการจัดงานในครั้งนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการยกระดับการผลิตการปรับตัวให้ทันความเปลี่ยนแปลงในการผลิตสินค้าเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดตราดโดยใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองตราด ทั้งนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเป็นการให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจของหน่วยงานต่างๆที่จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรมนอกจากนี้ก็ยังมีสถานีเสริมจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาคีและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอีกด้วยค่ะ